คุยกับอุ๋ย
เจ็บผมเจ็บเจ็บ ไม่ใช่พี่เอแน่นอนทุกคนที่อยู่รายล้อมพี่จะบอกหมดว่าขอตายก่อน
อืม
ฉันแกร่งมากสินะที่จะต้องอยู่รองรับ <laughs> พวกเธอจากไปทีละคนสองคนอย่างเงี้ย
เคยลองฝึกไหมครับเพราะแบบลองอยู่กับความที่มันไม่เป๊ะอะ
เคย
แล้วเป็นไงครับ
มันลุกอะสิมีอะไรมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นเราจะบอกตัวเองเสมอว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรก่อน ให้หัวใจมันไม่เต้นแรงอะ
อย่างที่บอกพี่อ้นครับว่าอุ๋ยเครียดมากเลยครับคุยกับพี่อ้นเพราะว่าพี่อ้นบอกอุ๋ยตอนอุ๋ยติดต่อไปว่า
ซ้ำได้ไม่เป็นไรมีบางอันก็ซ้ำเดี๋ยวก็ ซ้ำเดี๋ยวเล่าเล่าอีกแบบก็ถ้าจะไม่พูดเลยก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วไง
<laughs> อุ๋ยตามดู ไอ จี ดูสัมภาษณ์พี่อ้นทุกอันเลยครับแล้วอุ๋ยรู้สึกว่าคนอะไรมันจะมีความสุขได้ตลอดเวลาแล้วพี่อ้นอ่ะอุ๋ยเห็นว่าพี่อ้นแบบโต้ตอบไวมากเวลาอุ๋ยไปดูตามงานอีเวนต์อะไรก็แล้วแต่พี่บนเวทีพี่จะแบบทั้งแซวคนทั้งปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บหัวทำงานไม่หยุดอุ๋ยอยากรู้ว่าตอนกลางคืนก่อนนอนอ่ะมันแบบ วิ่งไม่หยุดเลยไหมครับเป็น
มันก็วิ่งไม่หยุดแต่เชื่อไหมว่าวิ่งไม่หยุดไม่ได้เกี่ยวกับงานวิ่งไม่หยุดเกี่ยวกับว่าพรุ่งนี้จะตื่นทันไหมวะโดยเฉพาะถ้างานเช้านะจะกังวลมากเพราะเป็นคนที่มีสองอย่างก่อนเวลากับตรงเวลาไม่เคย late ถ้า late คือตั้งใจ late จะกวนตีนอันนี้พูดจริงนะเออรบกวนมาตรงเวลาด้วยนะคะเพราะว่างานงานจะเริ่มตรงอ่าเคยคบหากันหรือยังล่ะที่จะต้องมาพูดดักกันก่อนถูกป่ะ
อ่าครับ
คือมันไม่ต้องพูดแบบนี้ก็ได้สมมุติว่านัดบ่ายสอง สิบเอ็ดโมงโทรมาถามเราว่าอยู่ไหนอย่างเงี้ยอ่าถึงถึงบ่ายสองสี่สิบห้าเลย
ครับ อายุมีผลไหมครับพี่กับความคิด
มีค่ะอายุและประสบการณ์แต่ก่อนทุกเรื่องไข้ขึ้นหมดหัวใจเต้นแรงหมดเป็นอารมณ์หมดนึกออกปะ
เท่าที่ผมสังเกตเองเนี่ยผมเห็นพี่อ้นสมัยก่อนพี่อ้นจะแรงกว่านี้มาก
นิสัยไม่ดีคือจริงๆตอนนี้ก็มีความนิสัยไม่ดีแต่ว่ามันน้อยลง
<laughs> ทำไมถึงบอกว่านิสัยไม่ดีพี่
ใช่เป็นคนนิสัยไม่ดีไงพอโตแล้วเห็นย้อนกลับไปคิดถึงอดีตก็เลยรู้เลยว่าเป็นคนที่นิสัยไม่ดีทุกอย่างมันเป็นอารมณ์ไปหมดรปภอย่างเงี้ยหรือว่าใครที่ทำงานบริการไม่ถูกใจนิดนึงก็คือแบบเอาตัวเป็นศูนย์กลางก็จะใช้อารมณ์ทั้งหมดแต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเป็นละน้อยละน้อยแล้วอุ๋ย
เพราะว่าอายุเยอะขึ้นมันเข้าใจคนมากขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่แต่ก่อนนะเวลาปะทะอะไม่รู้สึกเลยว่าเขาจะรู้สึกยังไงจะคิดแค่อารมณ์ตัวเองที่ไม่พอใจในตอนนั้นตอนที่เริ่มฝึกจะเริ่มมองเห็นปฏิกิริยาเขาเวลาคนที่เขาไม่ตอบโต้เราอะเอาแล้วทำไมไม่เป็นอย่างนี้ก็บอกไว้แล้วแล้วทำไมแล้วเขาไม่สู้อะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วแบบ อุ้ยเสียงมันสะท้อนเข้ามาแล้วรู้สึกสงสารเพราะใจไม่ได้เป็นอำมหิตจริง
อืมครับ
นึกออกปะ คือเป็นคนขี้สงสารแต่อารมณ์ร้อน
อ่า
แล้วมันไปเร็วอะแล้วพอมองโอ้สงสารสงสารหนึ่งสงสารสองสงสารสามก็เลยเริ่มฝึก
ผมฟังแล้วผมว่ามันน่าสนใจตรงที่คนที่ปะทะกับพี่อ้นเนี่ยมันจะกลายเป็นปะทะกันไปเรื่อยๆแต่พอเจอคน่ที่เขาหยุดเขานิ่งๆกลายเป็นพี่อ้นจะคิดขึ้นมาได้เองว่าอุ้ย
ใช อืม จริงเป็นครูอยากโอนเงินให้เขาเลยอยากแบบขอเลขบัญชีแล้วก็
<laughs>
คุณครูเป็นบทเรียนอะไรอย่างเงี้ยเออ
เฮ้ยอันนี้เป็นบทเรียนที่ดีมากนะครับ
จนแบบฝึกมาเยอะคือสาเหตุที่ใช้คำว่าฝึกเพราะว่าก็ฟังเนี่ยค่ะฟังธรรมะบ้างบ้างนะไม่ใช่ว่าเขาบอกว่าถ้ายังไม่เริ่มฝึกแล้วเมื่อไหร่มันจะได้ขัดเกลาล่ะ
ครับ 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 ครับ
อ่ะก็เลยเริ่มฝึก
ครับ
มันก็ไม่ได้ทำได้ดีหรอกแต่อย่างน้อยๆถ้ามีจุดเริ่มต้นแล้วมันก็คือ
ครับ
ก็โอเคใช่ไหมอู
ครับสำหรับอุ๋ยนะคนที่แบบชอบฟังธรรมะหรือแบบไปหาปฏิบัติธรรมเนี่ยบางทีก็อาจจะไม่มีตัวอย่างในกัลยาณมิตรที่ดีแต่อุ๋ยเห็นชีวิตพี่อ้นเนี่ยมีพี่เออยู่ข้างๆซึ่งพี่เอ
โอ้โห
เป็นตัวอย่างที่ดีมาก
มีอยู่วันหนึ่งนะที่มีสติกึกขึ้นมาอีกคือแพรแวดใครก็ไม่แซบเท่าแพรแวดสามี คนในบ้านนี่คืออาหารอันโอชาของเราอีกอย่างหนึ่งถูกไหม
ครับ ใช่ครับ
ไม่มีอะไรมาก็ลงที่เขาแบบเฮ้ยลุงกับไอ้แค่ลุงอ่ะเออสมมติว่าซองจดหมายอะ <laughs> แล้วก็มันเป็นหมึกใช่ไหมแล้วก็ก็ต้องฉีดสเปรย์ใช่ไหมฆ่าเชื้ออย่างบ้าคลั่งใช่ไหมแต่ก็คือชุ่มเลยข้อหนึ่งเอกสารข้างในเละหมึกไหลออกมาโดนโต๊ะกินข้าวที่เราชอบมากอีกเป็นสองกระทง
ครับ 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 ครับ
มันเสียดขึ้นตรงนี้บอกลุงบอกกี่ครั้งแล้วว่าว่ามันไม่ได้เป็นอย่างนี้แบบจะแว่ พี่ยังไม่เคยพูดกับอ้นแบบนี้เลยนะ อันนี้เลยนะที่แบบ อ้นนึกก่อนว่าพี่ยังไม่เคยพี่ไม่พอใจอ้นหลายเรื่องเลยแต่พี่ไม่เคยทำกริยาแบบนี้กับอ้นนะ ไม่ต้องพูดถึง detail จดหมายหาเหวเลยตรงนั้นเลยอะอุ๋ยก็ฟอร์มยังไม่ขอโทษก็ฟอร์มก่อน
ครับ โอ้โฮ
แล้วก็แกอืมแต่ก็สักพักก็ต้องขอโทษเขาแบบพี่ ยกต้องยกว่าอายุเยอะกว่าไงแล้วไม่เคยพูดเลยว่าพี่อายุเยอะกว่าเธอแล้วเธอมาทำไม่เคยเพียงแต่ว่าพูดว่า
ครับ
พี่ยังไม่เคยทำกริยากับเธอแบบนี้
ยิ่งกว่าด่ากลับอีกนะพี่
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยอุ๋ยไปนอนเลย จริง
<laughs> ก็นึกภาพนะผมเป็นพี่อ้นเนี่ยผมคงแบบ
คือ แล้วเขาไม่เคยจริงๆไงอุ๋ย
ครับ
เขาไม่เคยคือถ้าเขาจะอารมณ์เสียเขาจะเขาก็เม้มปากแล้วเขาก็เดินออกแล้วเขาก็ ไม่เคยที่จะแผ่แวบ
แล้วผมเห็นพี่อ้นเล่นใน โซเชียลมีเดียอยู่ทุกวันเนี่ยครับ ที่แบบเล่นสนุกสนานตลกตลกเนี่ย ผมพูดจริงๆนะผมนับถือมาก เพราะว่าผมดูผมก็ยิ้มผมหัวเราะอย่างเงี้ย แล้วผมเชื่อว่าคนอีกเป็นหมื่นเนี่ยที่เขามายิ้มกับหัวเราะกับพี่อ้นได้ ผมอยากรู้ว่าเจตนาในการทำของพี่อ้นนะครับ จริงๆแล้วเวลาเริ่มเล่นเพราะอะไรครับ
คือที่ที่เริ่มเล่นอ่ะตอนแรกสุดอ่ะชอบเล่นแอปก่อนตอนที่ TikTok ยังไม่มาทำหน้านู่นหน้านี่คืออันนั้นอ่ะเราสนุกชอบ
ครับจำได้ครับ ครับ
คือคิดอะไรขึ้นได้ถึงเล่นไม่ได้เกิดจากความพยายาม
ครับ อ่า
เออบางอันก็ ก็เฟลบ้างไม่ขำบ้างไม่ไม่ได้หาเป้าประสงค์ว่าคนจะมาอะไรก็คือเราทำเพราะเรามีความสุขจริงๆเราเป็นคนแบบนั้นจริงๆนึกเนื้อเรื่องขึ้นมาได้อะไรได้ก็
ครับ สมอ่าครับ ครับ <laughs>
ชวนพี่เอทำอย่างเงี้ยแล้วพอวันหนึ่ง TikTok มาปั๊บโปเตโต้นี่แหละพี่อ้นครับ TikTok เนี่ยมันคือพี่เลย
จริง จริง
แล้วพี่ก็ยังเล่นไม่เป็นแต่พอสักพักแต่แต่คือพอดูแล้วเนี่ยศึกษาแล้วมันก็ต้องเป็นอันที่เราปิ๊งขึ้นมาด้วยนะถึงจะเริ่มเล่น
ครับ เพราะแต่ละอันที่เล่นเนี่ย ดูแล้วมันต้องซ้อมนะมันต้องแบบ
ใช
มัน่ต้องตั้งใจนะ
อุ้ยจริง
คือมันไม่ง่ายแบบหยิบโทรศัพท์มาแล้วเล่นเลยง่ายๆ ไม่ใช่ถึง
หรือบางอันนะ ที่แบบพอคิดขึ้นมาแวบแวบหนึ่งถ่ายแค่หกวินะไม่ได้คาดหวังเลยนะอุ๋ยแต่แค่คิดว่าเฮ้ยชอบอะอยากอยากจะนำเสนออันเนี้ยแค่หกวิ ล้านวิวคือทิ้งไปเลยอะนี่คือไม่ได้คาดหวังนะอันนี้เล่าย้อนว่าแบบคือเวลาเวลาโพสต์ทิ้งอยู่แล้วนานๆจะเข้ามามาตอบสักทีจะเล่น
ครับ ครับ
ไอ จี เยอะกว่า
ครับ
แต่ TikTok เนี่ยเวลาโพสต์โพสต์ทิ้งไม่ไม่อุ้ยแต่เราก็เลยงงว่าอัลกอริทึมเขาคืออะไรอะหรือว่ายังไงแต่ส่วนใหญ่จะเกิดมาจากที่อยากเล่นเองไม่ได้พยายาม
ครับ อา
อืมจะเป็นตัวเอง
ผมอะ อยากเดินเข้าไปในหัวพี่ได้มากเลยครับว่าในนั้นมันมีอะไรบ้าง <chuckles> มันคงจะบันเทิงมาก มันคงจะโป๊งชึ่งมาก
เออคิดอยู่ตลอดเวลา
เออเนี่ยผมอยากรู้ว่าพี่อ้นนอนหลับเหรอครับ หัวสมองหัวทำงานไม่หยุดเลยใช่ไหมครับ
ไม่ค่อยหลับ ใช่คือมันจะต้องมีวิธีที่ทำให้ ให้นิ่งอ่ะ
พี่อ้นใช้วิธีไหน
กำหนดลมหายใจลมหายใจเข้าลมหายใจออก
ใช้ดูมันหรือว่าบังคับ
บังคับเอง
อ๋อบังคับเลยเหรอครับ
ไม่เกินสี่ตอนตอนแรกฟุ้งไปเรื่อย
ครับ
แรกสุดคืออิติปิโส
ครับ
อิติปิโสช่วยได้แต่ไม่จบบทสักทีกลัวพระพุทธเจ้าจะแบบเคืองว่าเฮ้ยมันยังไม่จบแต่ว่าอันนี้เยอะไปเออนึกออกป่ะแต่แล้วแบบทำไงดีไม่ให้มันค้างคาทั้งที่พระพุทธเจ้าท่านคงมีเมตตานั่นแหละ
เริ่มใหม่อีกแล้ว <laughs> นึกออก <laughs>
แต่ว่าคิดเองว่าเหลือทุกวันเลยอ่ะคือมันคาอยู่ตรงใช่ป่ะก็เลยกำหนดลมหายใจดีกว่าก็เลยเป็นกำหนดลมหายใจแรกๆเยอะมากเยอะเยอะๆแล้วก็ฟุ้งไปเรื่อยตีสองตีสามอะไรเงี้ยหลังๆก็ยาวๆไม่เกินสิบก็หลับได้
ผมเชื่อว่ามนุษย์ทุกคนน่ะมันต้องมีวิกฤตในชีวิต แต่ผมขอไม่ไม่ถามว่าเป็นเรื่องอะไร
อืม วิกฤตนั้น
ใช่ครับ แต่ถามถึงวิธีการจัดการครับ ว่าตอนที่ทุกข์สุดๆอะพี่อ้นดีลกับมันยังไงอะครับ
อุ๋ยพูดเพื่อให้เห็นภาพเลยนะ
ครับ
พี่อะมาอ่านในข่าวหรือว่าในในโซเชียลอะไรไม่รู้ว่าคำพูดของแพทณปภา
ครับ
ที่เขาบอกว่าคืออาจจะไม่เป๊ะนะคะแต่ที่ประมาณว่าคือมันเหลืออย่างเดียวอ่ะคือต้องเผชิญอะอะไรประมาณนี้คือมันไม่มีตัวเลือกอื่นแล้วอ่ะ
ครับ
อย่างเดียวมันมันก็คือต้องเผชิญมันไม่มีการซ้อมใหญ่ซ้อมน้อยอะไรมา
ครับ
ปึ้งขึ้นมาอย่างนี้เลยอ่ะเราก็บอกไม่ได้หรอกว่าแม่ต้องทำยังไงพ่อต้องทำไงทุกคนต้องอยู่จุดนี้ต้องก็เดินไปเรื่อยๆแล้วลมหายใจมันก็หัวใจก็ไม่หยุดเต้นสักทีทั้งๆที่ก็อยากตายด้วยนะตอนนั้นอยากแบบอยากตัดภาพตรงนั้นไปเลยมันเครียดมากอ่ะมันประดังประเดแล้วก็ต้องตัดสินใจร่วมกับคุณหมอแล้วก็ห่วงด้วยว่าผัวจะตายสามีจะอยู่ไหมก็ถามหมอที่เพชรบูรณ์เลยบอกว่าเขายังหายใจอยู่ใช่ไหมคะถ้าหายใจอยู่ยังหายใจอยู่ใช่ไหมหายใจอยู่ไม่ไม่ถามอาการอื่นเลยนะถ้ายังหายใจอยู่ก็โอเคมายังไงก็ได้แต่ว่าอย่างน้อยๆถ้าจะต้องไม่เห็นกันก็ต้องมาลากันก็ยังดีเพราะว่าก็เละเหมือนกันตอนนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่มีการเตรียมการเลยอุ๋ยสติก็ไม่มีนะพูดจริงๆคือถ้าให้นึกย้อนเราเล่าก็คือว่ามันผ่านไปได้ยังไงก็ไม่รู้แต่อาจจะมีทีมที่ดีทีมในที่นี้หมายถึงพ่อแม่ประกบตลอด
โอ้ครับ อืม ครับ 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 ครับ
พี่ๆน้องๆพร้อมที่จะช่วยเหลือตลอด
อืม มี backup ที่ดีครอบครัวน่ารักมาก
วงใน วงใน วงในดีมาก
อืม
อืมดีมากคอยที่จะแบบเฮ้ยเอายังไงพี่สาวก็จะคอยอย่างนี้พี่สาวที่แบบเก่งในเรื่องการดิวเนี่ยแกจะได้ช่วยผ่อนคลาย
ครับ ครับ
พ่อแม่ประกบไม่ไปไหนเลยนอนที่โรงพยาบาลด้วยกับพี่
อืม
นอนเฝ้าลุงเออ่ะ
ครับ
ใช่เราเรามีพยาบาลก็แล้วนะคือพ่อแม่ก็อยู่ด้วยตลอดเพราะว่ามันจะมีบางเวลาที่งานที่รับไว้แล้วเรายกเลิกไม่ได้อีเวนต์
โอ้ ครับ
อันนี้ก็เป็นอีกบททดสอบอีก
โอ้โฮ
ปางตายอุ๋ย
พี่ขึ้นไป เฮ เฮฮาได้เหรอพี่
นั่นเลยก็ฝึกจากตรงนั้นน่ะที่แบบมันต้องตัดก่อนแต่เชื่อไหมที่พูดไปดำเนินรายการไปนึกถึงตลอดเลยแล้วพี่เอกินข้าวยังวะแล้วหมออย่างนี้แล้วเดี๋ยวหมอสมองจะเข้ามาคุยแล้วนะเอ้ยนะคะแล้วบ้าเหมือนคนบ้าทำได้ไงก็ไม่รู้แล้วก็แบบตอนนั้นยังทำทำรายการกับน้าเนกกับพี่ดูใช่ไหมคะน้าเนกก็แบบพูดสไตล์เท่ๆของเขาเขาบอกเฮ้ยการที่คุณพิสูจน์ได้มันผ่านไปได้นะคือคุณสุดยอดเลยเขาเลยบอกว่านะกูไม่เข้าใจคำพูดมึงเลยอะแต่คือมันผ่านมาได้ยังไงก็ไม่รู้อะแต่มันก็ผ่านไปได้
ครับ อืม ตอนนั้นพี่อ้นกังวลไหมครับว่าจะแบบเขาจะจำเราไม่ได้อะไรอย่างงี้
อุ้ยเชื่อมาว่าไม่กังวลเลยพี่มีความรู้สึกว่าถ้ามีลมหายใจแล้วเขาต้องดีขึ้นอย่างน้อยๆนี่คิดเองนะ
อ๋อครับ
ไม่เคยบอกใครคิดเองว่ามากสุดประเมินเอาแล้วเนี่ยขาแปรขาน่าจะแปรแป๊กแป๊กแป๊กแค่นั้นแน่นอนเพราะดูแล้ว
<chuckles> อืม
เฮ้ยลมหายใจปกติว่ะแล้วคุณหมอปอดสมองก็คุณหมอเขาบอกว่าที่มันกระทบกระเทือนไปกระทบกระเทือนส่วนที่ควบคุมมารยาทอ่ะ
ครับ
คือควบที่แบบจะที่เคยสุภาพอาจจะไม่ได้สุภาพนะในช่วงนี้
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยที่เคยพูดอะไรครับครับก็อาจจะว่าเฮียสัตว์อะไรขึ้นมาอย่างนั้น
แล้วเป็นไหมครับ
ก็คือมีอันนี้อันนี้เล่าเล่ากันเองว่าเออคือเขาก็สวนใช่ป่ะเขาพูดว่าเจ็บผมเจ็บเจ็บ
ครับครับครับ
ไม่ใช่พี่เอแน่นอนโทรมาคุณอ้นค่ะคือคุณเอก็บอกว่า
<laughs>
คุณพยาคุณพยาบาลมันไม่น่าจะใช่อ่ะ
<laughs>
เราก็เลยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นก็เลยไปถามหมอ
<chuckles>
อ๋อคงกระทบกระเทือนตรงนั้นแหละ
อ๋อครับ
ส่วนควบคุมอ่ะ
มันเป็นเหตุการณ์ที่ที่สุดในชีวิตพี่อ้นเราป่ะครับ
ที่สุดเลยอุ๋ยแต่พี่ก็ดีใจหมายความว่าดีใจในความที่ว่าพี่ได้รับบทเรียนนั้นนะ
ครับ
สติมันมาเยอะเลยนะ
เปลี่ยนชีวิตพี่เลยป่ะครับ
เปลี่ยนความคิดด้วยเยอะเปลี่ยนนิสัยเปลี่ยนอะไรต่างๆเยอะหลายเรื่องเลย
อันนี้ที่ผมอยากรู้มันเปลี่ยนชีวิตพี่ยังไงครับ
อืม เปลี่ยนคืออย่างถ้ามีปัญหามากระทบไม่ฟูมฟายแล้วมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นเราจะบอกตัวเองเสมอว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้หัวใจมันไม่เต้นแรงแต่ก่อนเต้นแรงทุกทุกหัวข้อที่มันมีปัญหาเข้ามาแล้วแบบเชี่ยมันจะเกิดขึ้นมาทำไมเมื่อไหร่มันจะดีขึ้นแล้วทำไมมันต้องเป็นอย่างนี้ก็ไม่ก็รับรู้มันแล้วก็ทำให้หัวใจเต้นน้อยลงแก้ได้วันนี้ก็แก้เลยแก้ไม่ได้ก็ปล่อยไปก็ค่อยๆมากแล้ว
อืม ปรับอารมณ์ปรับความคิดก่อน ครับ
เริ่มมองเห็นความเดือดร้อนของญาติพี่น้องอะไรต่างๆก็เข้าช่วยเหลือเลยที่เล่นกันมาตั้งแต่เด็กๆเคยจากที่ไม่เคยมองเขาไม่เคยสนใจเขา
อืม ครับ อืม
คนนี้ป่วยเป็นอะไรคนนี้อะไรก็หยิบยื่นดูแลวงกว้างขึ้นก็คือเป็น
อืม
จากวงในที่เป็นเลือดเดียวกันเลือดเนื้อเชื้อไขเดียวกันก็ญาติก็เริ่มมองเห็นญาติ
ครับ อืม
คนภายนอกนี่คือมีบ้างประปรายที่ไม่เป็นเราเพราะว่าเราไม่ได้เปิดมูลนิธิถูกไหมอันไหนที่เป็นเคสที่สะเทือนใจมากๆก็ช่วยคือเราเริ่มอยู่ในจุดที่เราสามารถแบ่งปันแล้วเราก็แบ่งปัน
ครับ ครับ ครับอุ๋ยว่าคงมีคนถามมาพอสมควรแล้วแหละว่าแบบเรื่องมีลูกเนี่ยครับ เพราะตอนนั้นแบบไม่คิดอยากจะมีด้วยตัวเอง
ใช่ เหตุผลของการที่พี่ไม่อยากมีลูกตอนนั้นน่ะนะตอนนั้นคือพี่ไม่อยากหน้าท้องยื่นแล้วก็หน้าท้องลายไม่อยากให้
ครับ ครับ ใช่ใช่พี่อ้นตอบอย่างเงี้ยอุ๋ยเคยได้ยินแล้วอุ๋ยคิดว่าเรื่องจริงเหรอพี่
เรื่องจริงไม่อยากทรงพังจริงๆอุ๋ย
จริงเหรอ
ใช่เพราะว่าพี่มีความรู้สึกว่าคือเราอยู่ในวงการนี้เราก็ไม่ได้อยู่ในหมวดสวยงามอยู่แล้วถ้าเราพังเป็นอึ่งอ่างอีกแล้วเราจะไปอยู่จุดไหนในการทำงาน <laughs> ไปยืนตรงไหนวะคิดเองใช่ไง
พี่มันคนออกกำลังกายก็กลับมาได้อุ๋ยเห็นบางคน
ไม่จริง ไม่จริง ไม่คืออันนี้คือแม่สมัยใหม่ไง
<laughs> ครับ
คือสมัยแม่เราพังคือพังพังไปเลยนึกออกปะ
<laughs>
แม่พี่อ่ะ ก็คือมูมูเลยนะ แล้วพี่ก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยดูแล้วโครงสร้าง
<laughs>
แม่งพังแน่ๆเลยว่ะดูจากแม่ไงแต่แม่ไม่ได้ว่าอึ่งอ่างนะแต่คือหมายความว่า
ครับ ใช่คุณแม่พี่อ้นก็ไม่เห็นจะแบบพังขนาดนั้นเลย
เออแต่พี่จะต้องมีวินัยขนาดไหนอะซึ่งพี่ก็วินัยในการที่มันก็ไม่ได้ดีมากเพราะฉะนั้นแบบโอ้ยมันต้องเหนื่อยมากขึ้นเหนื่อยเลี้ยงลูกด้วยเนี่ยก็เลยอารวบสรุปเองของตัวเองเลยแบบเห็นแก่ตัวว่าไม่ต้องมี
ครับ อื
อืมเพราะต้องดูแลหลายอย่างด้วยไงตอนนั้นเออก็เลยบอกลุง
ม ครับครับ
คือแล้วบวกกับมัน เป็นแพ้เพ้ออะไรเยอะด้วยไม่อยากให้มัน
ครับ ครับ
อืมเดี๋ยวกลัวมันไปสู่ลูกอีกอย่างเงี้ย
เข้าใจ ครับ จะถามว่ายังไงมนุษย์เรามันต้องแยกจากกันไม่วันใดก็วันหนึ่ง
เนี่ยหนึ่งเรื่องที่จะมาถามอุ๋ยเลยอันนี้หนึ่งเรื่องที่ฝึกไม่ได้
ครับ ครับ
อุ๋ยทำไงอะคือในเมื่อหน้างานมันยังไม่ได้เกิดขึ้นจริงอะ
ครับ
เราจะฝึกว่า คนนี้เขาจะไปแล้วคนนี้ฝึกยังไงอะ
จริงๆมันมีหลายวิธีนะครับ อุ๋ยก็เคยไปเข้าคอร์สการเผชิญความตายอย่างสงบ การดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้ายอะไรเงี้ย ก็จะมีคนที่เขาดูแลพ่อแม่ที่ป่วยระยะท้าย แล้วก็บางคนดูแลแม่อยู่พ่อเสียไปแล้ว บางคนก็มีประสบการณ์ที่เสียคนในครอบครัว เขาก็จะมานั่งพูดคุยมานั่งแชร์กันว่าเป็นยังไง ก็ฟังจากหลายๆคนนะครับ เพราะของอุ๋ยก็คุณพ่อคุณแม่ยังไม่เสีย แล้วก็เป็นเรื่องที่กลัวที่สุดเหมือนกัน
เนาะ
กลัวมากแบบ
แค่คิดก็จุกแล้วอะเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ทำไงอะ
ก็ใช้วิธีมันอาจจะต้องเหมือนที่พี่อ้นตอนนั้นที่พี่อ้นทำมาคือเผชิญ
ต้องเผชิญ
ต้องเผชิญไปอะครับ มันไม่มีทางเลือก แต่ว่าทำยังไงให้แบบไม่พังจนแบบว่าทำอะไรไม่ได้เนี่ยเคยฟังคุณลุงคนนึงนะครับ ที่ไปเข้าคอร์สด้วยกัน คุณลุงบอกว่าคุณลุงเนี่ย คุณพ่อเสียไปแล้ว แต่ว่า ก่อนที่คุณพ่อคุณลุงจะเสียเนี่ย คุณลุงที่มานั่งคุยเดียวคุณลุงประมาณอายุประมาณหกสิบกว่านะครับ เกือบเกือบเจ็ดสิบแล้ว คุณลุงก็เล่าให้ฟังว่ามีปากเสียงกับคุณพ่อ แล้วก็ความสัมพันธ์ไม่ค่อยดีกัน แล้วคุณพ่อก็เสียแบบอย่างรวดเร็วกระทันหันนะครับ กลายเป็นว่า ความรู้สึกผิดนั้นนะความเสียใจจากการพลัดพรากอ่ะมัน ระยะเวลามันช่วยได้ แต่ความรู้สึกผิดเนี่ย
อืม
กี่สิบปีมันก็ไม่หาย
จริง
เป็นบทเรียนเขาเลยว่าคนที่อยู่เนี่ยพยายามใช้เวลาดีๆกับเขา แล้วถ้ามีอะไรผิดใจกันเนี่ยรีบขอโทษรีบเคลียร์ เพราะถ้าคนเราไม่รู้จะไปวันไหนแล้วถ้าไปแล้วมันติดค้างอยู่ในใจ
อืม โอ
คุณรู้ว่าคุณลุงเสียคุณพ่อมา
ยอุ๋ย
เป็นสิบปีแล้วอะแต่ความรู้สึกนั้นมันยังไม่หายเลย
ยังไม่ลืมเลย พ่อแม่รู้เปล่าว่าอ้นน่ะภูมิใจมากเลยที่ดูแลพ่อแม่แบบเออแล้วดูแลครอบครัวเต็มที่
ครับ
อยากให้อาร์ตภูมิใจไหมวันนี้แค่ขี้น้อยใจ
ครับ
พ่อแม่รักพี่อ้นมากกว่าพ่อแม่มีอะไรนะไปขอตังอาร์ต ไปเลยมันจะมีความสุขมากจริงๆอาร์ตแม่อยากไปเที่ยวเนี่ยอาร์ตพ่ออยากไปไปเชื่ออ้นสิ เสียม
เออพี่คิดดีครับจริงจริงใช่ใช่
จริงปะเอาจริงๆเพราะเขาน้อยใจอยู่เพราะเห็นว่าให้ความสำคัญแต่อีตัวนี้ว่าแอแบบ
แต่อุ๋ยเคยดูรายการพี่อ้นก็คิดว่าคุณแม่รักอาร์ตมากกว่า
ใช่รัก แต่อย่าบอกใครนะรู้กันแต่กับเรา
<laughs>
แม่รักลูกจู่อยู่แล้ว จริงๆแต่อันนี้ไม่ได้พูดน้อยใจแล้วนะแต่ก่อนอ่ะน้อยใจ
ครับ ครับ
คือยังไงเขาก็คือลูกจู่ก็บอกน้องมันมั่งแหละก็เออก็ก็คือรักมาก
<laughs>
ลูกจู่แต่แต่ว่าก็คือบอกวิธีเขาไปให้ลูกจู่จะได้ชื่นใจลูกจู่โอนมาคือส่วนหนึ่งก็คือไม่ต้องโอนด้วยแต่ก็จริงๆแล้วอยากให้อาร์ตชื่นใจด้วย
แล้วที่บ้านเคยคุยกันถึงขนาดว่าถ้าต้องนอนเตียง
อืม
ไอ ซี ยู จะใส่ท่อไหมจะปั๊มหัวใจหรือเปล่านี่เคยคุยอ๋อคุยเหรอครับ
คุยคุยคุยพ่อกับแม่พูดเลยว่า
โอ้น่ารักจัง
ไม่ต้องนะบอกเอาไม่ต้องตั้งแต่ตอนไหน
ครับ
เอาตั้งแต่ติดเตียงหรือว่าไม่ไม่สอดสอดคอ
ครับ
ก็ตั้งแต่ที่จะสอดก็ไม่ต้องสอดอ้าวแล้วอยู่เดี๋ยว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 ขอคุยกับหมอก่อนเพราะว่าถ้าจะเจาะคอแม่ไม่เอาเพราะว่าคุณยายเป็นอย่างนั้น
ครับ อ๋อ มีประสบการณ์มาแล้ว
เพราะแม่ดูแลแบบชนิดที่ก่อนที่จะไปอยู่สถานที่ดูแลแม่ดูแลเองกับ
ครับ อืม
มีพี่เลี้ยงดูนั่นคือเขาเห็นทุกวันพ่อกับแม่เห็นทุกวันก็เป็นเจ้าภาพหลัก
ครับ ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นจะเห็นความทรมานมากของยายมาเป็นหลายๆปีเพราะฉะนั้นเขาก็จะบอกเลยแบบทำให้แม่ทรมานพ่อแม่ทรมานน้อยที่สุด
ครับ
จะให้ทำยังไงแม่เอาตั้งแต่วันที่แม่ติดเตียงแล้วให้ทำยังไงก็คงจะให้ติดไปสักพักก่อนนั่นแหละก็คือแรกๆก็คงอยากจะแบบ
<chuckles>
<laughs> คือก็คุยคุยกันแบบเนี้ย
ครับ
บอกโอเคถ้าแม่ต้องการแบบนั้นก็แต่ในความรู้สึกเราอะเนาะก็คงจะต้องให้สุดจริงๆอะถึงจะบอกเอาแม่จะเอ๋
ครับ
bye bye อะไรเงี้ยทุกคนที่อยู่รายล้อมพี่จะบอกหมดว่าขอตายก่อนฉันแกร่งมากสินะที่จะต้องอยู่รองรับว่าเธอจากไปทีละคนสองคนเงี้ยแต่พอตั้งแต่มีทีลุงไม่อยากตายแล้ว
อืม <chuckles> อืม มีกำลังใจในการมีชีวิตอยู่มากขึ้น
ใช่ บอกเธอจะยังไงเธอก็เอาเลยนะเฮ้ยก็ฉันห่างกับเธอสิบห้าปีฉันคงไม่ได้จะไปก่อนเปล่า
ไม่แน่ครับ ชีวิตคนไม่มีอะไรแน่นอน
จริง
เคยลองฝึกไหมครับ เพราะแบบลองอยู่กับความที่มันไม่เป๊ะอะ
เคย
แล้วเป็นไงครับ
มันลุกอะสิ
ทนไม่ไหวเลยเหรอพี่
นอนโอ้ <laughs> อุ๊ยมันมีอย่างงี้อุ๊ยอย่าด่าพี่นะ
ไม่ด่าบ้าผมไม่ตัดสินครับพี่
คุณผู้ชมอย่าด่าคือพี่จะให้แม่บ้านอะซักแล้วก็รีดใช่ป่ะแล้วก็ให้จดจำด้วยว่าอันนี้ผ้าพับอันนี้ผ้าแขวนบางทีเขาก็จำไม่ได้ว่าเสื้อเราอะ
ครับ
มันจะแขวนจะพับอะไรเงี้ยแต่คือเขาพับผ้าเป๊ะไงแล้วพี่ก็ให้เขาวางไว้เลยแล้วพี่จะเอาเข้าตู้เองไม่มีใครสามารถจะเอาเข้าตู้ได้ถ้ามีคนอื่นเอาเข้าตู้นะอุ๋ยพี่จะรู้เลยว่าอาจจะไม่มีทางมันไม่เคยเกิดขึ้นพี่ก็ให้เขาวางเสร็จพอบางทีมันเหนื่อยมากกลับจากงานเข้าใจป่ะเขาจะมาอังคารพุธศุกร์สมมติว่าวันอังคารเขามาผ้าเอามาแล้วจากจากวันเสาร์อาทิตย์จันทร์ใช่ไหมเขาก็ทำเคลียร์ปุ๊บแล้วมันตรงกับวันอังคารที่มีอีเวนต์ดึกกลับมาเหนื่อยแล้วไงแต่ก็เห็นตะกร้าผ้า
ครับ ครับ
เฮ้ยทำไงดีวะยังไม่อยากเรียงเลยแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้วันพุธมีงานเช้าทำไง ไม่เป็นไร มันเหนื่อยแล้วไงแล้วอาบน้ำเสร็จก็นอนเราไม่หลับนึกถึงผ้ากองนั้นที่ไม่ได้เรียง
<laughs>
อุ้ย ฉันยังไม่ได้เรียงผ้าเลยอ่ะแต่เดี๋ยวพรุ่งนี้วันพุธอีกพี่กรณ์มาเดี๋ยวมีผ้าเพิ่มอีกทำไงอ่ะเอาไปเรียงสักหน่อยตะกร้าเดียวเอาแค่เรียงแค่เสื้อยืดขาวเพราะพี่กับลุงเอเสื้อยืดขาวจะเยอะเอาแค่เรียงเลย
เฮ้ย ครับ
หันไปเห็นราวแขวนอืมกางเกงเนาะ ทำจนเสร็จอ่ะกว่าจะได้นอนเหนื่อยก็เหนื่อย
แล้วลุงเอนอนดูไหมครับหรืออ๋อ
หลับ ไม่ไม่เขาไม่ยุ่งเรื่องโรคจิตพี่แล้วเดี๋ยวพอเข้าไปในเข้าไปในห้องน้ำก็จะอ่ะเรียงแชมพูแล้วก็ต้อง
หันให้ตรงให้เรียบร้อย
<laughs>
โอ้โห พี่อ้นทำข่าวอ่านข่าวทั้งบันเทิงทั้งข่าวในสังคมมาเยอะมากๆอ่ะมันมีผลอะไรกับพี่อ้นไหมครับอย่างเช่นแบบอ่านแต่ข่าวร้ายข่าวไม่ดีคนนั้นคนนี้เออ
มี เริ่มจากที่เลิกอ่านข่าวบันเทิงก่อนพอโตแล้วอะไม่อยากให้ใครมายุ่งกับเราเพราะฉะนั้นเราก็เลยไม่ทำพวกนี้สะสมคิดเอาเองนะอันนี้ความคิดเห็นของส่วนตัวไปนั่งอ่านเรื่องของเขาคนนู้นซึ่งเราอ่านตามข่าว
ครับ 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 ครับ
คนทำสคริปต์รายการก็ทำตามหน้าที่
ทุกคนทำตามหน้าที่ของตัวเองใช่เข้าใจครับ
ใช่ ความจริงเป็นยังไงไม่รู้
ครับ
คือเคยเคยฟังนักข่าวอ่านข่าวของตัวเอง
ครับ
ก็ไม่ได้รู้สึกดี
ครับ
ก็เลยมีความรู้สึกว่ามันด้วยเหตุผลอะไรที่เราจะต้องไปเอ่ยถึงเขาทั้งทั้งที่เขาไม่ได้เกี่ยวกับเราอะแต่โอเคมันเป็นงานแหละ แต่เราก็เลยคิดว่าอ่ะเราออกมาแล้วหนึ่งหนึ่งอย่างคือข่าวบันเทิง
ครับ
แต่พอไปอ่านข่าวชาวบ้านทั่วไป
ครับ ครับ
ก็ทุกโศกไปกับยายไปกับลุงที่เขาไม่ได้รับความเป็นธรรมไม่ได้โอ้โหทำไมมันแบบหนักอึ้งมากก็เลยถอยอีกพอกลับบ้านแล้วแบบลุงสงสารเขาเนอะบางทีนะอุ๋ยอ่านข่าวเองอะจดเลขบัญชีเองโอนแล้วมันอยู่อย่างนั้นยังไงโอนอุ๋ยเข้าใจป่ะอืมเพียงแต่แบบ
อืม อืม ชีโอนอืม <laughs> เข้าใจครับ เงินค่าตัวหมดไปกับการ
ใช่ แต่ไม่มานั่งบอกว่าวันนี้ฉันโอนให้คุณยายคนนั้นแล้วนะทำไมไม่พูดก็แต่แอบโอนจดตลอดแบบโหยยายจะไหวปะวะเนี่ย
<laughs> อ่า เข้าใจเลย
เอาเงินส่วนน้อยเอานักแสดงคนนั้นเป็นเอาโอนโอนให้เขา
พี่อ้นเป็นเป็นเป็นไหมครับมองว่าแบบเคยเอาชีวิตเราไปเปรียบเทียบกับคนอื่นไหม
ไม่เคยเลย
เฮ้ยเหรอครับ
อันนี้เป็นสิ่งที่แบบมีความสุขและใสไม่เคยเลย
เฮ้ยเจ๋งอ่ะ เฮ้ยดีจังเลย
ไม่เคยอยากมีแบบใครไม่เคยเลย แบรนด์นี้ที่คือทุกคนทำงานมาขนาดนี้ ก็มีกำลังที่จะซื้อแหละ แต่พี่มีความรู้สึกว่าแบรนด์ใครก็ซื้อได้ แต่ส่วนที่มันเป็นรสนิยมส่วนตัวที่คนมองว่าแบบเฮ้ยนี่เท่ดีแล้วเป็นแบบเนี้ยพี่ไม่ได้ตัดสินคนด้วยหัวเข็มขัดหรืออะไรบางทีก็แบบพี่ยังขำเลย
ครับ ครับ
อืมแต่ว่าคือก็ถึงอาย้อนกลับมาไม่เคยเปรียบเทียบก็เลยอยู่แบบนี้ได้
เฮ้ยดีจังเลยอ่ะน้อยคนนะเพราะยิ่งคนในโลกโซเชียลทุกวันเนี่ยชอบพอถ่ายไอจีไปเรื่อยโอ้โหรุ่นเดียวกันเขาไปถึงไหนแล้วโอ้โหเขามีนั่นเออเขามีนี่เราจะกลายเป็นทุกข์โดยไม่รู้ตัว
อืม ใช่ อ่าซึมเข้าไปหลายคน
เออใช่การไม่เปรียบเทียบกับใครได้เนี่ยมันวิเศษมากเลยนะครับ
พี่ไม่เป็นไม่งั้นพี่อยู่กับลุงเอไม่ได้
ดีจังเลยอ่ะอุ๋ยฟังชีวิตพี่อ้นแล้วอุ๋ยรู้สึกว่านอกจากให้ความสุขคนอื่นได้ด้วยแล้วอ่ะ พี่อ้นยังเตรียมตัว
แบ่งปันเจโอ
แบบ อุ๋ยเชื่อว่าพี่อ้นไม่ถึงขนาดคิดว่าเตรียมตัวหรอกแต่สิ่งที่พี่อ้นทำอ่ะอุ๋ยมองว่า
มันคือใช่เหรออุ๋ย
มันมันคือใช่ใช่ครับเพราะจริงๆอ่ะอย่างพระท่านสอนท่านยังบอกเลยว่าการสงเคราะห์ญาติก็เริ่มจากครอบครัวและญาติพี่น้องนี่แหละ
อืม
ก็ขยายออกไปก็อย่างที่พี่อ้นพูดแต่เกียว่าช่วยได้จากคนที่เราช่วยได้ก่อน แล้วก็ค่อยๆขยายออกไป ซึ่ง มันดีมากเลยนะเพราะคนเราถ้ารู้สึกว่าเรายังมีประโยชน์กับใครอยู่มันจะจะรู้สึกว่าเราไม่ไร้ค่าแล้วคนอย่างนี้มันจะทุกข์ยากกว่าหรือเป็นซึมเศร้ายากกว่าเพราะส่วนใหญ่คนที่เป็นแบบนั้นจะรู้สึกว่าตัวเราไร้ค่าเรามันไม่มีค่าอะไรเงี้ย
อืม อ๋อ
แต่ที่พี่อ้นเหมือนที่พี่อ้นใช้ทริคให้คุณพ่อคุณแม่ไปขอจากอาร์ตอย่างเงี้ยใช่เพราะพี่อ้นก็รู้ว่าถ้าไปขอให้อาร์ตได้เป็นคนให้
อาร์ต
แล้วเขาจะรู้สึกดีขึ้นมา
อืม ชื่น
อ่าเนี่ยแล้วเนี่ยพี่อ้นก็เป็นคนให้คนรอบตัว
เห็นไหม แล้วจริงๆอ่ะบางเรื่องก็ยังผูกใจเจ็บนะอุ๋ยผูกใจเจ็บมากแต่พอจะนึกถึงเรื่องนั้นเชื่อป่ะลืมพอลืมแล้วก็เฮ้ยผูกอะไรอยู่วะลืมรายละเอียดแต่ว่าเกลียดกับคนนี้อยู่แล้วก็บางทีไปเจอเขาแล้วก็เขาเขาพูดเองด้วยว่าแบบอ้าวหายโกรธเขาแล้วหรอก็อ้าวเราเคยโกรธกันหรอ บางทีอะแล้วก็เลยอ๋อเออมันก็ไม่ต้องคิดเนาะ
อืม
ก็ลบไปเลยดีกว่าแล้วก็เอาใหม่มันก็ชื่นใจดีถูกป่ะ
ครับ อาจจะเพราะเป็นยุคนั้นที่พี่อ้นบอกว่าเป็นคิดอะไรแล้วก็พูดเลยโมโหเลย
อืมเราไปทำใครเขาไว้บ้างก็ไม่รู
มันแรงแรงแรง ใช่แต่ว่าพอเหมือนกับ
้
อารมณ์แรงแต่ว่าไม่ได้เก็บ
แต่ทุกวันนี้ที่ที่เสียใจแล้วจะหนักหนักอึ้งในใจจริงๆนะคือเวลาถามว่ามีอะไรไหมไม่พอใจหรือเปล่า
ครับ
แล้วโดนตอบกลับมาว่าไม่มีแต่มีอ่ะคำว่าไม่มีแต่มีเข้าใจป่ะไอ้อันนั้นอ่ะจะอึ้งนิดนึงจะแบบอ้าวแต่มันก็จะไม่เหมือนเดิมไง
ครับเข้าใจเข้าใจเข้าใจ คนเรามันไม่เหมือนกันจริงๆนะพี่อย่างถ้าเรามีคนมาถามเราแบบเนี้ยเราอาจจะเป็นคนตรงและเคลียร์
เคลียร์เออ
แต่คนที่เขายังไม่พร้อมจะเคลียร์และเขายังไม่พร้อมจะ
อืม
จะเผชิญกับความจริงอ่ะ
ก็ไม่เป็นไรเนาะ
ใช่ครับเพราะการที่จะขอโทษกันหรือการที่จะเคลียร์กันมันต้องใจถึงนะสำหรับผม
อืม
เขาอาจจะใจถึงไม่พอที่จะแบบ
แต่มันก็อดจะไปต่อเนาะที่จะเป็นเพื่อนกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม ไม่เป็นไร
ขอบคุณพี่อ้นมากครับขอบคุณมากๆเลยครับ
จ้า ขอบคุณสำหรับข้าวหน้าไก่ด้วยจ้ะ
<laughs> อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับต้องพูดอย่างนี้ไปแล้วเป็นยูทูบเบอร์
ต้องพูด
ครับ
แล้วกดยังไงก็กดไม่เป็นทำยังไงอะต้องสมัคร
อืมกด
YouTube ก่อน
กด subscribe กดกระดิ่งตอนแรกผมก็ทำไม่เป็นเลยครับพี่
กระดิ่ง
เออกดมันมี
กระดิ่งพิมพ์ริพายใช่ไหมเวงอุ้ยดูป่ะพิมพ์ริพายถามจริง
<laughs> ไม่ได้ดูเลยครับ
อ้าวอุ้ยดูสิแบบสนุกดีนะ
<laughs> ขอขอบคุณร้านซีซั่นสาขาเอกมัยสำหรับสถานที่สวยๆครับ